ที่แล้วคักแท้
รอบที่แล้วคนถือน้ำไข่ซะแล้ว ไปจับถือนะห้านะคอยฟุกถืออ่ะ
เอาจักตัวเอามือเจ้าเสียวจักตัว
สามตัว
เอา
แม่นบ่
อย่าว่าจังสันจังสี่นะพี่น้องที่กำลังเบิ่งในไลขอหลักหน่วยก็ได้มา
บ่ปกติจับไห้มันอุ้งอิงตัวพอโจมิตรสิทธิ์นี่เป็นนีเป็นนาแล้วมุเจ้าอ่ะ งวดที่แล้วไปใส่หนีเขาเจ้าวัดไปเจ้ามือน่ะนะ
บ่มีบ่หนีบ่ใส่
บ่เพิ่นถือน้ำในงวดมาหันเด้
แม่เอาขอหลักหน่วยก่อนมา
เอา
หลักหน่วยมา
เอา
อย่าเสียแล้วหลายเด้อ
วันที่หนึ่งนี่เดี๋ยวท่าน
เอาหลักหน่วยเนี่ยเอา
เลขหมายเลขยังล่ะ
สอง
เดี๋ยวบอกแห้งเจ้ามือสิอันพนันพนัน เอาเดี๋ยว
เอาหลักสิบมัน
ตัวนึงว่ะ หาเลี้ยงน้องพระเจ้าเนาะ เอา ไป
ตัวไหนก่อน
เอาไปเก้งเอาไปเก้งพระเจ้าเอา
เอามันหันขึ้นหรือหันลงเอา
เนี่ย258พนันจะบอกแห้งจะบอกแห้ง ขอบคุณ